What is your name? What is your name? What is your name? What's your name? You live, I live in. Where do you live? I live in สระบุรีร Where do you live? Do you live? I live in สระบุรี Where do you come from? I, I come from Cambodia. I come from Cambodia. อย่าใจกับเตงไทย I come from Cambodia. I from Cambodia come from ชก I come from Cambodia. สิงห์มาจากประเทศลาย Where do you come from? I come from t h a i l ือสิงห์จะมาจากแค m บูดี a สิงห์มาจากไหนชีรัชชา Where do you come from? I come from Thailand. เออ I come from Thailand. ชีมาจากไหน มันจากปางลางเหรอ i come from ปางลางเบอร์มาจากไหนเอ,เอเิ่มเคมมจากประเทศอะไรอยู่อ่ะเป็นคนประเทศอะไรหนูมาจากอุธยากรุงเทพเหรอ i come from Bangkok มาจากที่ไหนใครมาจากกรุงเทพใครมาจากกรุงเทพ ใครมาจากขมิ้นใครมาจากขมิ้น <descon fin anta> ใครมาจากขมิ้นยกมือเชวญแฮนด์เพลยสใครมาจากกาลสินใครมาจากกาลสินไอค m e ฟรอมกาลสินรุ่ดมาจากไหนรุ่ดไอคัมฟรอมไทยแลนด์ซิงค์ซิง r e เวดูยูค m e ฟรอม អីអឺអូសຽງដឹងណាំងชัดៗ